อี พี สองแล้วจ้า ส้มตำมาแล้วก็ เดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ก่อน ดูค่ะดู นี่จะเลี้ยวไปหาใครคะ เออ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ได้ แม่แม่ข้าหนูให้เลยเหรอ ใส่เบล อร่อยมาก
นี่ก็ปิ้งไก่ไปกินกับ
แซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอ แซ่บอีหลีอีหยอ อีหยออีหยี อืม แซ่บเร็วพี่น้อง
เดี๋ยวตรงนี้พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันแม่
แซ่บ
แซ่บนัว อืม อย่างเป็นไรยังกลัว
หนูทำเองเองส่วนหนูได้คลิปนี้มากนี่ ส่วนหนูได้คลิปนี้มากเป็นยากก็ดอก
ฮะ
เอาจับมาเป็นใจ
ปลาร้าค่ะ อืม แซ่บ ไปต่อกันที่ อี พี สามแล้วพี่น้อง ให้กาย อี พี สามแล้วค่ะ เป็นแก้ยังงอนเด็ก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  นี่ส้มตำสูตรเจ๊ไฝเยอะๆจ้า ที่แท้ตำเองเลย ขนมจีนมาแล้วจ้า เยอะๆส้มต
เอาอีกไหม
ำบ้า เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ยังเหลือในครกเยอะ อืมแบบ นะครับ อืมมาอีกกัน อี พี สี่แล้วจ้า เบิ่งจานหน่อยจ้า โทรศัพท์พออยู่นี่เด้อ
ไปกินน้ำมันหนูแซ่บเพื่อหยัง
กินบ้างตำบักหุ่ง
มาตำเองมาเบิ่ง
ก็หนูตำเองแหละ
แซ่บ <coughs> โอ้ย
ซิมบ่
เอามาก่อน
หนูใส่จานหน่อยได้ก่อน หาใจรสชาติ เอาอันนี้หมูก็เดี๋ยวใส่ ไปต่อกันที่พี่หาแล้วจ้า